สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่เตือนใจฟาร์มนะครับ พอดีมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ก็พอดีเห็นร้านขายต้นไม้นะครับ นี่ครับ สวยๆ ก็เลยแวะเข้ามานะครับ ก็จะมีขายในส่วนของกระถางนะครับ ดินต่างๆ ทางด้านหน้าก็จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ มีฟางด้วยนะ ท้องฟ้ากำลังสวย นี่ อันนี้ด้านหน้านะครับ ก็จะมี อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวลองมาดู ดอกเข็มเนี่ย ต้นละ 40 บาทนะ ต้นเล็กก็ 20 บาท 35 บาท 60 บาทนะครับ พุดสุภโชคก็มีต้นละ อันนี้พุดสุภโชคเนี่ย ต้นละ 25 บาท มะลิซ้อนก็มีนะครับ มะลิซ้อนก็อยู่ที่ 80 บาท นู่นก็มี อ่ะ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะครับ อันนี้จะมี อันนี้ดอกนี้ก็สวยเนี่ย ดอกอะไรไม่รู้ นี่ สวยอยู่ครับ ก็จะมีต้นโกสน โกสนต้นละ 30 บาทนะ 30 บาท 60 บาท 100 บาทก็มี แล้วก็ดอกบานไม่รู้โรยนะครับ เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้า นี่อะไร อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นชวนชม ด้านในก็มีนะครับ แคคตัส เดินมาดูด้านในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกกุหลาบหินแคคตัสนะครับ อันนี้ 900 บาทนะ อันนี้ก็จะมีต้นละ 20 บาท แล้วก็ 30 บาทนะครับ ด้านใน ด้านในก็มี ต้นละ 20 บาท อันนี้ก็สวยเนี่ย สวยจัง อันนี้ก็สวยจัง อ๋อ อันนี้ก็สวย ปลูกรวมกันเยอะๆก็สวยนะครับ เห็นตรงด้านนอกนี่ก็สวย เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อันนี้ก็สวยครับเนี่ย อ๋อ นี่ดูดิ สวยไหมเนี่ย ดูดิ โอ้ เนี่ยยาวไปถึงนู่นเลย แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวก อะไรอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน อันนี้หลิวสน หลิวสนตรงนี้เท่าไหร่250 บาท อันนี้ก็สวยนะ ดูสิ อันนี้ก็จะมี หอมหมื่นลี้150 บาท กระดังงาก็120 บาทนะครับ โอ้ นี่ครับ นี่อะไรพุทธ 2 in 1 350 บาทนะครับ สนหอม150 บาท ส้มจี๊ดก็150 บาท โกศลก็มีนะครับ นี่เดี๋ยวเราพาไปดูตรงนี้ อันนี้ก็จะมีเฟื่องฟ้านะครับต้นเล็กๆก็จะอยู่40 บาท180 บาท350 บาทก็มี สีขาวๆก็สวยนะครับ เฮ้ย ขอมาดูตรงนี้ดิ นี่ครับ อันนี้ก็สวยครับเนี่ย ดอกสวยเชียว นี่ โอ้ย นี่280 บาทนะครับ ต้นใหญ่ๆเลยอะ280 บาท สาลิกาเรียกทรัพย์ก็มีนะ80 บาท อันนี้ต้นละ350 บาทนะครับ เดี๋ยวขอดูดิ อันนี้ดอกอะไร แต่นางฟ้านะครับนี่ ต้นละ180 บาท อันนี้ก็สวยต้นแสงจันทร์250 บาทนะ อันนี้180 บาทดอกสีเหลืองๆนะครับโอ้ยยาวไปถึงนู้นเลยนะครับเนี่ย นี่ อันนี้ก็สวยครับเนี่ย อันนี้ดอกสวยครับ นี่ ครับผม ด้านในก็มีนะเนี่ยด้านในข้างในก็มี อันนี้ก็สวยครับเนี่ย ดอกไม้ สวยเนาะ นะครับ ร้านนี้จะมีสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออก อันนี้ก็จะมี อันนี้ต้นนี้ 150 บาทนะครับ โอ้กระถางนี้ก็สวยนะ เฮ้ย ให้ดูตรงนี้ นี่ฮะ ถ่ายย้อนแสงนิดนึง มีแมลงมาตอม ผึ้งนะครับ ผึ้ง ครับ นี่ อันนี้เฟื่องฟ้านะครับ ก็จะมีสีชมพูสีขาว ด้านในก็จะมีชวนชมนะครับ ก็ ชวนชมก็จะขายอยู่ที่ ราคา 350 บาท 250 บาท อยู่ที่ไซส์และก็ขนาดนะครับ อันนี้ดอกอะไรอ่ะ อันนี้สวยครับ นี่ ต้นมานูก้า 450 บาท ดูดอกเขาครับ เป็นดอกเล็กๆเนี่ย เล็กนิดเดียวเองนะครับ ดอกเล็กสวยๆ ให้ดูพุ่มของเขาตรงนี้ สวยครับเนี่ย อันนี้ นี่ ดอกสวยครับ ดอกสวย อันนี้สวยสวยสวย สวยจริง อันนี้ดอกพวงทอง 150 บาท มีพุดสามสี 180 บาทนะครับ โอ้โห ตรงนู้นนะครับ ดอกพุดตาลเนี่ย 180 บาท ดอกชมพูใหญ่ๆเลยนะฮะ นี่ ส่วนเดินออกมานะครับ ก็จะมีดอกกุหลาบหนู 80 บาทก็มีนะ นี่ก็สวยครับ ให้ดูนะครับ ดอกกุหลาบ โอ้ย อันนี้เป็นพุ่ม พุ่มนี้สวยจัง ครับ อันนี้กุหลาบหอมนะครับ พันธุ์จากอังกฤษต้นละ 60 บาทนะ นี่จะเป็นสนฉัตร 400 บาทนะครับ เนี่ย อันนี้ต้นใหญ่ครับ อันนี้ต้นใหญ่ มานูก้า 500 บาทนะครับ นี่ ต้นใหญ่ๆ อันนี้อะไร มีดอกรักด้วย พวงทองนะ ต้นเล็กๆ ก็จะ 80 บาทนะครับ นีออน 150 บาทนะครับ พุดศุภโชคเนี่ย ถ้าต้นเล็กๆ ก็จะอยู่ที่ต้นละ 10 บาทนะครับนี่ แล้วก็จะมีหญ้าน้ำพุก็ 30 บาท อันนี้เป็นหญ้านะ โอ้ย อันนี้อะไร แต่ดอกชบาด่างเนี่ย สวย 150 บาทนะครับ แล้วก็พุดศุภโชค มาดูต้นสีนี้ดีกว่า อันนี้อะไร หงฟู่ 150 บาทนะครับ ใบจะเป็นสีม่วงๆ นะครับ มีกี้โถด้วยนะ อันนี้อะไรเนี่ย ไวท์คริสต์มาสนะครับ 60 บาทนะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่ก็มี นี่เขาน่าจะไม่ขายนะครับ ดอกทานตะวัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสังกรณี 35 บาท อันนี้ 70 บาท ต้นอะไรไม่รู้ ไม่เห็นมีดอก นี่ดอกเขา แล้วก็ Forget Me Not ครับ 60 บาท นู่นครับ ด้านในนู้นก็มี ก็จะมีกล้วยไม้นะ ด้านใน ตรงนู้นก็มีสวนของเขายาวไปถึงนู่นเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวพาไปดู นี่ฮะ ก็จะมีดอกบัวด้วย โอ้โห เยอะนะ จำหน่ายเยอะอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็จะมีอะไรอีก กระถางด้วย ฝั่งนี้ก็จะมีกระถางสับปะรดสี ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ แล้วก็พามาดูตรงนี้ แคคตัสนะครับ ต้นละ 20 บาท สามต้น 50 นี่ครับ 35 บาท ครับ อันนี้ก็บันได บันไดไหม บันไดเศรษฐีไหม 150 บาทครับ ไผ่ญี่ปุ่น 150 บาทเหมือนกัน นี่ครับ ก็จะมีกระถางนะครับ แล้วก็สับปะรดสีก็อยู่ฝั่งนู้นเนาะ ดินนะครับ ดินก็มี ดินที่นี่ขายไง ขายกระสอบ 4 กระสอบ 100 นะครับ สับปะรดสี เชียงใหม่ขายเท่าไหร่ โอ้ ราคาไม่ชัด นี่หยก หยกมหาลาภนะครับ เชียงใหม่ขายอยู่ที่ 150 บาทนะครับ หนวดหมึกด่าง 190 บาท นี่ค่ะ หนวดหมึกด่างนะครับ เฟิร์นก็มีนะครับ อันนี้ก็เริ่มจะ ไหน เริ่มจะของอะไรนะ ต้นไม้ไม่ค่อยมีละ มาดู มีบอนสีจัดจำหน่ายด้วยนะ อันนี้ 150 บาทนะครับ อันนี้ก็มีบอนสี โอ้โห 20 บาท 35 บาทนะครับ อันนี้ 100 บาท นี่กำลังรดน้ำเลยนะครับ โอเคครับ นี่ครับ ให้ดูดอกอันนี้นะครับ อันนี้สีม่วงนะครับ อันนี้ยังไม่ เหมือนประมาณว่า ดอกยังไม่สุกเต็มที่หรือเปล่า นี่ อันนี้จะเป็นสีม่วงแล้วนะ นี่ สวย ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้สีม่วง อันนี้ถ่ายย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายกลับมาอีกฝั่งหนึ่งก็แล้วกัน ก็ตรงนี้เป็นช่อสีม่วงๆ เห็นไหม สวยเนาะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูดอกอันนี้นะฮะ อันนี้ดอกอะไรเนี่ย ดอกเทียนหยดนะครับ ดอกเทียนหยดก็เหมือนประมาณว่า กลีบจะเป็นดอกสีเหลือง แล้วก็ดอกจะเป็นสีม่วงไหม เนี่ยครับ เห็นไหม อันนี้จะเป็นเหมือนกับกลีบดอกอะครับ กลีบกำลังจะบานออกมา ชั้นนอก อันนี้ด้าน อันนี้ขายอยู่ที่ต้นละ 100 ถึง 150 บาทนะครับ ดอกไม้ มีสวนหอมก็ต้น ถ้าต้นเล็กก็จะอยู่ที่ 70 บาทนะครับ ถ้าต้นใหญ่ๆ เนี่ยก็จะอยู่ที่ 150 บาท อันนี้ก็ 150 บาท ดอกขาวๆ นะครับ ชมพูก็มี กี้โถก็มีนะครับ กี้โถเนี่ย 120 บาทนะครับ เตือนใจฟาร์มนะครับ อยู่ที่เชียงใหม่นะ ใครผ่านมาก็แวะมาชมได้นะครับ ครับ เดินมาดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นพวกพืชผักสวนครัวนะครับ นี่ครับ เป็นเฮาส์เลย ดูดิ เนี่ยครับ ส่วนมากเชียงใหม่อ่ะ จะขายเป็นต้นกล้าก็มีนะ อันนี้อะไร กวางตุ้ง อันนี้น่าจะขายเป็นกระบะนะ กระบะร้อยละ 20 บาทนะครับ อันนี้กวางตุ้ง นี่กะหล่ำหัวหอม 120 บาท อันนี้ต้นอะไรอ่ะ นี่ ยาวไปถึงข้างในเลย เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย ดูสิ ใบใหญ่มาก อันนี้อะไร ไม่ใช่อ่ะ ป้ายเขียนไว้ว่าเป็นผักชีฝรั่ง แต่น่าจะไม่ใช่ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นต้นมะเขือ มะละกอนะครับ อันนี้ต้นหอมผักชีนะครับนี่ อันนี้กะหล่ำ กะหล่ำหัวกลม คะน้านะครับ อันนี้ต้นคะน้า อันนี้กะหล่ำดอกนะครับ มาดูฝั่งนี้ อันนี้ดาวเรือง โอ้โห ดูต้นกล้าดาวเรือง สวยมาก ต้นกล้าดาวเรืองสวยมากครับ 500 แต่น่าจะได้หลายต้น ดูดิ อันนี้ 400 ต้นเตี้ยสีเหลืองนะครับ มีดอกแล้วด้วยนี่ ดอกกำลังตูมๆ ดูต้นนี้สิครับ โอ้โห อันนี้ยังไม่ดอกนะครับ อันนี้มีดอกแล้วนะครับนี่ สวยๆ เลยอ่ะ โอ้ อันนี้ยิ่งสวยเลย นี่ครับ สวยมาก อันนี้ดอกอะไรอ่ะ บานชื่น คละสี อันนี้ดอกบานไม่รู้โรยนะครับ นู่น ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ว้าว อันนี้ก็สวยเลยนะครับ แต่อย่างเงี้ยสวยครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่อง Mee pha teaw ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ต้องบอกคำว่าไปก่อนครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ